นะครับมีเบี้ยยังชีพนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวสิมีรายละเอียดและความยากจนมีรายได้สักที่บ้านเฮานะครับเอาบุญใหญ่บ่เคยมีผู้ใดมาหลายป่านนี้รถกับบ่มีมองจอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนบ้าน หนองคูน้อยนะครับโรงเรียนมารีนุเคราะห์แห่งนี้นะครับจะมีโอกาสได้รับการต้อนรับนะครับแขกทั้งส่วนราชการนะครับแล้วก็พี่น้องอยู่บ้านทางจังหวัดยโสธรมาหอดปุ๊บนะครับเพิ่นจะเลื่อนเฮ้านะครับและต่อจากนั้นท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรนะครับท่านวันชัยหลับเขียนกิจเพิ่นก็จะไล่เบี้ยยังชีพนะครับแก่ผู้ยากไร้ห้าอีกห้ารายนะครับจากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดยโสธรนะครับซึ่งเรามีรายชื่อแล้วนะครับในช่วงที่ทำการแข่งขืนนะครับหมู่ผู้สูงอายุนะครับโดยอบตน้ำข้ามเข้านะครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วนะครับแขกผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการทั้งหลายนะครับกสิออกไปนะครับตรวจเยี่ยม นะครับกิจกรรมของแต่ละสำนักครับอย่างน้อบัณฑิตพระมอบเตาซุปเปอร์อังโลห้าใบนะครับอยู่ใส่นอเต่านะครับเป็นแต่อย่าลืมบอก เป็นตาดีหนึ่งข่าวไว้เป็นบ่ อังโลอืมนะครับที่มีปัญหากสิริภาพไปรับบริการแต่ละกระทรวงเบิงนะครับนอกจากทางอนามัยมาเบิงแล้วอยากให้นะครับมาจากในเมืองมาจากทุกกรมทุกสำนักนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่อยได้บาทเนี่ย นั่นรอบนาทียานี่เป็นกระเอิญมาเหรียญน้ำอยู่นะครับนะครับเห็นพลังมวลชนของพวกเขานะครับเห็นพลังความสามัคคีและการสิ่งที่พวกเขาได้แสดงออกนะครับผมคิดว่าต้องกลับมาอีกแน่นอนหนึ่งนะครับเป็นสิทธิพากันสอบ
อะไร
ทางฝ่ายเพลงนะฟอร์มบอลเนาะ ฟอร์มอยู่ในนะครับเนาะอ่านะครับวันนี้ถือว่าเป็นวัน
ไอ้เนี่ย ร้านวะเนี่ยร้านวะเนี่ย
นะครับชาวจังหวัดยโสธรได้มารวมจังหวัดยโสธรท่านนายอำเภอไทยเจริญจะเป็นผู้กล่าวรายงานข้อมูลพื้นนะครับและหลังจากนั้นท่าน เอา
วันนี้ยัน
เออนักเรียนแถวหนึ่งหมวดผู้ใหญ่แถวหนึ่ง
สัมภาษณ์ดี
ผู้ใหญ่
อ้าปากน้องนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นะครับแต่ว่าผมเนาะ นะครับ เพื่อ ขาบ่ค่อยแข็งปานใดนี่ก็ให้นะเพิ่นเตรียมไว้แล้วเป็นบ่บ้าน นาน นะครับซึ่งคาดว่าน้องๆนักเรียนก็ค่อย เป็นมีหลายโครงการที่จะซอยเหลือพี่น้องนะครับหลายๆส่วนราชการ นะครับเพราะฉะนั้น อย่าถิ่มนะครับเพราะว่าเป็นโอกาสดีที่เพื่อนจะมาหาห้องหอดของหอดบอลนะครับสำหรับเรื่องนี้
แล้วแล้วใครโบกใครโบกให้จอดตรงนู้นน่ะ
ท่านประธานด้วยนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับท่านวีรวัฒน์ว่องไวนะครับวันนี้ก็ถือเป็นวันหนึ่งที่ท่านจะได้มานะครับเยี่ยมยามพวกเรา นะครับ ก็วันนี้ทางนะครับวันนี้สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อย
ขอพระราชทานกราบทูลฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายวีรวัฒน์ วงศ์ว่องไว รองผู้ว่าการจังหวัดยโสธร พระบาท ได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อความผาสุก ของพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทรงมีพระราชปณิธาน
หลังคาเรือนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าหลังคาเรือน จำนวนประชากรทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบสองคนแยกเป็นชาย สี่ร้อยสี่สิบสามคน หญิงสี่ร้อยเก้าคน มีวัดหนึ่งแห่งเป็นวัดคาทอลิกชื่อวัดแม่พระประจักษ์เมืองลูด ประชาชนนับถือจะเดินทางไปรับการบริการที่โรงพยาบาลจนโรงพยาบาลยโสธรตามลำดับ ปัญหาสุขภาพที่มีแนวโน้มสูงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผู้ป่วยสะสม สองร้อยเก้าสิบสี่ ราย แยกเป็น โรคเบาหวานหนึ่งต่อดังกล่าว จึงได้รณรงค์ควบคุมป้องกันโรคโดยมีกิจกรรมการคัดกรองความเสี่ยง การอบรมให้ความรู้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ให้กับกลุ่มเสี่ยงบ้านหนองคูน้อย คนในครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ย หกหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบหก บาทต่อคนต่อปี
กระผม นายวันชัย เหล่าเสถียรกิจ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร ในนามตัวแทนผู้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี องค์ท่านมีพระหฤทัยแน่วแน่ในการช่วยเหลือประชาชนให้พ้นทุกข์ และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก่อบัง บังเกิดคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่ไพศาลแก่ประเทศชาติ ทั้งด้านการศึกษา เชิญท่านประธาน กล่าวเปิดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ขอกราบเรียนเชิญครับ
ทุกส่วน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาสาสมัครพอสว ผู้ให้การสนับสนุนกิจกรรมพอสว ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ทรงมีพระปณิธานแน่วแน่ ในการเสริมสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม ให้แก่ทรัพยากรทรัพยากรบุคคลของประเทศไทย และให้ความช่วยเหลือ ฝึกอบรมแก่ประเทศเพื่อนบ้าน และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ประโยชน์ เพื่อการพัฒนาประเทศได้อย่างสอดคล้องเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นกิจการด้านการศึกษา สุขภาพอนามัย การเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้ทรงมีภารกิจมากกว่าคนสามัญทั่วไป แต่พระองค์ก็ทรงสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่างๆให้สำเร็จด้วยดี และที่สำคัญ งานทั้งหมดของพระองค์ล้วนเป็นผลจากความมุ่งมั่นเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อมวลมนุษยชาติ ความรัก ความยกย่อง และความศรัทธาที่พระสงฆ์นิกรมีต่อสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี จึงเกิดขึ้นด้วยพระกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์ด้วยพระเมตตาธรรมและพระจริยวัตรอันงดงามของพระองค์โดยแท้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่มีพระปรีชาสามารถ ทรงมีวิสัยทัศน์ ที่กว้างไกล ในการนำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทย ให้ดีขึ้น ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และทรงเป็นผู้ที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ และความร่วมมือ กับนักวิทยาศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างดียิ่ง มงคลสูงสุด ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ทรงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย คือ ที่ทรงบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นานาประการ ทั้งด้านการศึกษา การสาธารณสุข และการสงเคราะห์ประชาชนผู้ยากไร้ ตามรอยพระยุคลบาท ทรงพระเมตตาปราณี และมีพระราชภารกิจที่ใกล้ชิดเกี่ยวข้อง กับงานสาธารณสุขและงานสังคมสงเคราะห์มาโดยตลอด ด้วย ต้องกับพระราชจริยวัตร ที่ทรงเอาพระทัย ดูแลราษฎรผู้เจ็บไข้ได้ป่วยและผู้ยากไร้ ทุกวันนี้ จึงมีมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชกุมารี ราชชนนี มีหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ มีพลัง ของอาสาสมัครอยู่ทุกจังหวัด ทุกอำเภอ ทุกตำบล ตลอดจนถึงระดับหมู่บ้าน ที่พร้อมจะสนองพระราชดำริ ในการออกหน่วยให้บริการทั้งด้านสุขภาพ ด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านการศึกษา และการสาธารณกุศลต่างๆแก่ประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเขตทุรกันดารและห่างไกล ตามที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้กล่าวรายงานถึงความเป็นมา และวัตถุประสงค์ของการจัดงาน จะเห็นได้ว่าการจัดงานในครั้งนี้ เกิดจากการเสียสละ การร่วมแรงร่วมใจ การทำงานโดยไม่หวังผลตอบแทนของพวกท่านทั้งหลาย เพื่อวัตถุประสงค์อันเดียวกันคือ เพื่อเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในโอกาส ที่พี่น้องชาวจังหวัดยโสธร มาร่วมชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ขอให้พวกเรา ร่วมใจกันตั้งปณิธาน ที่จะดำเนินตามรอยพระยุคลบาท ด้วยการได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว แต่ผมขอเปิดงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว จังหวัดยโสธร เพื่อเทิดพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องได้รับการดูแลนะครับสังคมไทยไม่ทอดทิ้งกัน และ ครับทั้งห้าท่านนะครับอาจจะไม่สะดวกนะครับตอนนี้ท่านสราวุธศรีรายศ นะครับเด็กชายประจำบ้านนะครับเป็นยาที่มีความจำเป็นในการใช้นะครับในชีวิตประจำวันซึ่งมูลนิธิพอสวก็จะมอบให้ทุกพื้นที่ในการออกหน่วยเทิดพระเกียรตินะครับรวมทั้งในเช้าวันนี้ที่หนองคูและในลำดับต่อไปนะครับก็คงจะเป็นการแจกผ้าห่มนะครับมอบความ ผู้ยากไร้แล้วก็ของเด็กนะครับแล้วก็ส่วนราชการอื่นๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยของเรา และในช่วงสุดท้ายขออนุญาตปิดด้วยชุดของโรงเรียนมารีนุเคราะห์นะครับ นะครับโดยท่านกรุณาทำให้สถานที่แห่งนี้ได้ดูอบอุ่นยิ่งนะครับแล้วก็เป็นเกียรติในการ อ่า ชีพของผู้สูงอายุวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดโครงการท่านนายกบอกว่า จะมอบให้วันนี้ด้วยเลยนะครับ
บ่ได้ถ่ายรูปซ้ำ
เดี๋ยวมาเข้าคิวกันเยอะๆแม่สวัสดีไม่เป็นไรครับ
ของโรงพยาบาลเข้ามารณรงค์ หัวใจและหลอดเลือดก็จะมีติดสติ๊กเกอร์ ว่ามันเยอะขึ้น แล้วก็มีป้าย ความพลังงาน
พออายุเริ่มมากขึ้นก็เราต้องออกกำลังกาย ไม่ไป ออกกำลังกาย ต้องพยายาม แล้วก็ ออกกำลังกายสม่ำเสมอถ้าคนสูงอายุก็ เอาวิ่งเลย
ชุดวงไหน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
การสื่อสารเรื่อง เส้นสถิติกับเรื่อง คนไข้ของเราเยอะมาก แล้วมาคือเข้ามาในโรงพยาบาลคือเสียชีวิตแล้วเราช่วยไม่ทันเพราะจริงๆเขาเจ็บหน้าอกแล้วแต่ญาติก็แบบไปเชิญคือไม่รู้ช่องทาง ก็เลยวันนี้นอกจากออกหน่วยเรื่องทาลัสซีเมียก็ช่วยสื่อสารด้วยว่า เก้ากับอาการ
ต้องถึงมือด้วยโอ้แต่ไปคืนเลยด้วยเสียเวลา
ฝั่งนี้ค่ะท่าน อ๋อจะถ่ายภาพ
ป้าย ป้ายเราจะไม่เห็นมันจะบัง ได้ครับได้
ครับต่ำเนาะ
ลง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  เฉียงหน่อย
อ้าว
อันนี้มาทำฟันเลยเนาะ ครับสบายสบายเลยสบายเลยทำฟัน คนไหนทำงานฟันเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหม จริงๆแล้วเด็กๆพอเริ่มจริงๆพอเริ่มมีฟันนี่ต้องมาหาหมอแล้วนะ ใช่ไหม เออ ตอนยังไม่มีฟันก็ให้ผ้าชุบน้ำอุ่นอะไรเช็ดเหงือกใช่ไหม เออทำความสะอาดตรงนั้น พอฟันขึ้นมาก็ต้องเช็ด เรื่องฟันนี่ไม่ต้องห่วงนะผมยังไม่ค่อย เดินตามสบายเลยนะ มี มีลูกค้าเยอะแล้วเลย อ๋อ
ฟัน
ใช่ไหม
ถอนฟันฟัน
ไม่ได้เลย
ได้ไหม ขูดหินปูน
ได้ได้หมดเลยครับ อ๋อ ต้องมี ตรงนี้ได้
ได้
ไม่มีสมาธิ เดี๋ยวนับผิดที่
อย่างนี้ตกนี้ไปในน้ำในนาดี แต่น้ำในห้วยไม่ค่อยมี แต่มันตกถ้าถ้าจะให้แถว ที่นี่เยอะน้ำเยอะต้องตกแถวเลยเยอะ ตกเลยเยอะ ตกร้อยเอ็ดตกประมาณอำเภอ
เป็นวิดีโอครับ เก็บไปเลย
มีลูกประคบด้วยนะ
เปิดเส้นนี้ แค่ไม่เดียว ผมนี่ก็เป็นคน หมอเปิดดู ครับขอบคุณมาก เล่น เล่นกีฬาด้วยไงล่ะเล่น ใครจะแวะก่อนก็ได้นะ นี่อะไรไม่ขอช้างนี่นวดน้ำกันเรา นี่ นี่เราไปที่ร้านอีกแล้วเนี่ย นี่ไปที่ร้านอีกแล้วเนี่ย ขอบคุณมากเลย ใช้เวลา อยู่นี่เดี๋ยวไม่ได้ไปไหน
ก็เราสอบผ่านแล้ว ใช่ไหม แต่ว่าต้องมีคนจัดให้ค่ะ ดีดีอ่ะ
ไปไปเข้าไปไปไปเข้าไป
อ้าวได้ได้
ไปทีมงานไปเลยทีมงานไปใกล้ๆแหละถูกแล้วเห็นป้ายอยู่เห็นป้ายอยู่เห็นป้ายอยู่ เห็นป้ายว่าเห็น
อ้าวดี
นางไม่เด้อนี่เด้อ
นี่แต่ทายตีบัตรน่ะบ่เห็นรูปจักเทื่อตี เสียงสูงเด้อค่ะคุณเด้อ
ทายไม่ดีหรอกพ่อสบายจะทาย
มันจะเก็บมันจะมันจะ
อพช อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับ
มาเจอมาเจอ
ได้ครับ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  นะครับหนึ่งสอง อีกภาพหนึ่งครับ มากล้องนี้ครับท่าน ขอบคุณครับ
โอ้สิบเอ็ดโมงเลยเนี่ย
นี่นี่ชุดใช่ไหม ได้ชุดใช่ไหม เท่าไหร่
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเนี่ยไม่ต้องบาท
ได้เลยครับเป็นอะไรอย่าง เอออย่างนี้เราก็ไปตัดไอ้นั่นของเราใช่ไหมแล้วก็ไปใส่อย่างเงี้ย เออแฟนคนบอกมาแบบไหนก็ต้องไป